คนลาวชอบเมืองไทยนะ
เออ
เพราะว่าเป็นเมืองที่สวยงาม
แล้วอยู่กี่ปีอยู่เมืองไทยกี่ปีเนี่ย
10
10 ปีเหรอ
ปี ใช่
อายุเท่าไหร่ในปีนี้
30
โอ้ดูยังเด็กอยู่เลย
<laughs> ไม่เด็กเลยค่ะ
เออนึกว่า20กว่า
เมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามสะดวกสบายไปไหนก็
เออ เออ
มีทุกอย่างแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์
เออ เออ
รถไฟฟ้า
อืม เมืองลาวมีไหมไม่มีไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ เมืองลาวยังไม่เจริญ
อืม
ยังอยู่ที่เดิมเลย
อืม อยู่เมืองไทยก็ ทำงานเก็บเงินได้เยอะไอ้ดีงั้นน่ะ
มันก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเรามาหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะ
เออ
สิ้นเดือนมาเราก็ส่ง
อ๋อ อ๋อต้องส่งให้ทางบ้านเนาะ
ใช่
แล้วทางบ้านไม่ได้ทำงานเหรอ
มันไม่มีอะไรทำค่ะ
อ๋อพ่อแม่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่พ่อแม่
อืม
น้องเรียนอย่างนี้แล้วส่งไปเดือนละ5,000
อ๋อ
5,000 มันก็ไม่ได้พออะไรหรอก
เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็พอกินเออเราก็เหลือ 5,000
อ๋อ
ไว้กินไว้ไปเที่ยวมั่ง
แล้วค่าเช่าบ้านเสียไหม
ไม่เสียค่ะ
อ๋ออยู่เถ้าแก่เหรอ
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรอ่ะขายของเหรอ
ขายของ
ขายอะไร
ขายน้ำปั่น
อ๋อ อืม
แต่ก็มีหลายคนก็บอกว่าเออไปทำงานที่เมืองไทยเป็น20-30 ปีอย่างเงี้ย
อืม
คงจะรวยนะมันไม่ได้รวยหรอกมันเราไม่ได้แบบ
เออ
เงินเดือน สองสามหมื่นใช่ไหมล่ะ
อืม
เงินเดือนหมื่นต้นๆใช่ใช่เราต้องกินและเราต้องส่งกลับบ้านทุกเดือน
เงินต้นๆกินอีกอ่ะ เดือนละ5,000ทุกเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเหลือ5,000เองนะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องกินมั่ง
ใช่เราต้องกินเรากินเราไปเที่ยวมันก็หมดแล้วซื้อเสื้อผ้าใช่ไหม
เออ เออ ใช่
เออมันก็ไม่ได้รวยอะไรหรอกแต่ว่าก็ไม่ได้จน
อืม
ก็พอมีอยู่มีกินไปวันๆอย่างเงี้ยพอไอ้ครอบครัวก็ไม่ลำบากใช่ไหม
อืม
พอเราก็ส่งให้เขาทุกเดือนอยากกินอะไรก็ซื้อกิน
อืม ลูกไม่มีใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อ กี่ขวบลูก
4 ขวบ
โอ้กำลังใช้ตังค์เลยนะ
ใช่
กำลังกินเลย
กินขนม
เออ
อุ้ย กินเยอะ
เออ อืม
ช่างเนาะเด็กทำไงได คิดซะว่าสมัยเรายังเด็กเราอยากกินอะไรไม่ได้กินนะ
อืม
แต่ก่อนพ่อแม่ไม่มีตังค์
อืม
ก็เลยว่าตัวเองมาหาตังค์ได้ ลูกอยากกินอะไรกินไป
เออ
มันไม่ได้ทำให้เราจนขนาดนั้นหรอก
แล้วคนที่อยู่ประเทศลาวเขาอยากมาไหม เขาอยากมาทำงานที่เมืองไทยไหม
ก็มาเยอะนะคนลาวมาเยอะใช่
มาเยอะใช่ไหม
เพราะว่าที่ ประเทศไทยหาตังค์ง่ายกว่า
อืม
ประเทศลาวถามว่าประเทศลาวมีงานไหมมีค่ะ
เออ
แต่ว่ารายได้มันจะน้อยกว่า
เออวันเท่าไหร่วันละ
ไม่รู้ว่าวันเท่าไหร่
เออ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ2-3,000 บาทอย่างเงี้ย
โอ้น้อยเนาะ
น้อย
เออ
มาเมืองไทยมันได้เยอะกว่า ใช่ไหมเราก็ต้องมา
อืม
แค่นั้นน่ะเลี้ยงครอบครัวยังไม่ได้เลยนะ
เออ
เดือนแค่นั้นอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเงินกีบเนาะ
อืมเป็นเงินกีบ
เขาก็จะเรียกว่าเงินเดือนหนึ่ง
เป็นหมื่นเป็นแสนเงี้ย
เป็นล้านอย่างเงี้ยเดือนละล้าน
เออเป็นล้าน เออ
ล้านห้าอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่ามันแพงไปแล้ว
เออ เออ
แต่ถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยมันแค่2-3,000เองอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ไม่ได้แพงอะไร เพราะว่าของมันแพง
อืม อืม
เงินลาวเงินลาวเงินมันไม่ค่อยอันนั้นเนาะ เงินมันเฟ้อ แต่บางคนเขาไม่มีภาระอะไรมากมายเขาก็มีพอมีเงินเก็บอยู่
อืม ส่วนใหญ่มาทำงานเมืองไทยก็ส่งเงินไปที่บ้านอะ
ใช่ใช่
เหมือนเขมรเหมือนกันเขมรก็ส่งเงินไปที่บ้านนะ
ใช่
เออเขมรพม่าเนี่ยทำงานส่งไปที่บ้านหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าเรามาทำงานเราก็ส่ง ให้ทางบ้าน
อืม
ถ้าเราไม่ลำบากเราก็คงไม่มาหรอก
ไม่มาใช่
ใช่ อยากให้ครอบครัวสบาย
อืม
ได้มีเงินซื้อกินอย่างพูดถึงว่าเขาหาอะไรไหม แบบ ถ้าเห็ดปวกออกอย่างเงี้ย
อืม
เออก็ไปขายมันก็ได้อยู่
ตามฤดูกาลใช่ไหม
เห็ด ใช่ตามฤดูกาล
เออ
เห็ดออกหน่อไม้อย่างเงี้ยมันได้แต่มันได้ไม่เยอะ
อ๋อ ได้ไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วงี้เสียปีละ ปีเท่าไหร่ทำใบอะไรนะทำใบอะไรอะไม่เข้าใจพาสปอร์ตหรืออะไรนะ
ทำ พาสปอร์ตเหรอคะ
เออ ปีกี่หมื่นเป็นหมื่นไหม
อ่าสองปี สองปีประมาณหมื่น
10,000 2 ปีประมาณ10,000
อ่าฮะ
2 ปีต้องต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราออกเอง
ถ้าทำออกเองทำรอบแรกอะประมาณหมื่น
อ๋อ
17,000 18,000
โอ้แพงนะ
ใช่ผมเพิ่งทำเสร็จเนี่ย
แล้วพอต่อไปก็หมื่นหมื่นใช่ไหม
ใช่
10,000
ใช่ต่อไปก็จะเพราะว่า ถ้าทำปีแรกอาจจะแพงเพราะว่าเราต้องกลับไปรับวีซ่าที่เมืองประเทศลาว
อืม อ๋อ
แต่ถ้าอีก2 ปีอ่ะเราทำที่ประเทศไทยเลยมันก็จะถูกลง
อืม 2 ปีเสียหมื่นเราเก็บตังค์ไว้เนาะ
ใช่
เถ้าแก่ไม่ออกให้ใช่ไหมแบบเนี้ย
ต้อง ไม่
อ๋อ
มันก็แล้วแต่บางที่แต่ตรงที่อยู่ก็คือออกเอง
อืม อืม
ถ้าตังค์ไม่พอก็ ขอเบิก
อืม
ขาออกก่อน
ขายน้ำปั่นเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปั่นอะไรบ้างอ่ะปั่นปั่นปั่น
ก็โกโก้
อ๋อ
โกโก้กาแฟชานม
อ๋อชานมน้ำทำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแกเขาไปซื้อของมาจากไหนอะพวกผงพวกนมผงใช่ไหม
ใช่ค่ะน่าจะซื้อที่โลตัสนี่แหละ
อ๋อเป็นมุ้งผงอะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อซื้อที่โลตัสเหรอ
โลตัสบิ๊กซีก็มี
อ๋อโลตัสบิ๊กซีมีเป็นมุ้งผงเป็นคือเป็นถุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วชงยังไงเรามีวิธีชงใช่ไหม
ใช่
ใส่นมใส่อะไรแบบนี้นะ
อ่า
พอดีแฟนว่าจะขายกาแฟยังขายไม่เป็นเลยเนี่ย จะเปิดร้านขายกาแฟยังไง
ใช่ไหม ก็ชงใส่นมสดนม
อ๋อใส่นมสดใช่ไหม
ใช่
นมกระป๋องอะนะ
อ่าฮะ
อืม พอชงแล้วเก็บได้กี่วันน่ะพูดถึงอะหรือชงแก้วต่อแก้ว
มันก็ต้องแก้วต่อแก้ว
อ๋อแก้วต่อแก้วใช่ไหม อ๋อนึกว่าชงใส่กระติกไว้ใส่นี่ไว้แล้วก็เปิดก๊อกใส่อะ
ใช่ ถ้าเราขายไม่หมดมันก็เสีย
อ๋อ นี่ถ่ายสะพานนี่สวยเนี่ย
ใช่สะพานนี่สวย ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
ผมใกล้เสร็จแล้ว ผ่านโรงพยาบาลบางประกอบเก้าก่อนนะแล้วก็ลงนะถูกไหมพอลงเสร็จกลับรถเลยนะใช่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วก็ที่ถนนสุขสวัสดิ์ใช่ไหม
ผมไม่ใช่สุขสวัสดิ์ตรงนั้นน่ะ เพราะสุขสวัสดิ์ตรงลงตรงลงเมื่อกี้นี้
ก็ยูเทิร์นกลับมาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวบอก ใช่นะ ไอ้เพราะว่าลงมาไอ้เพราะว่าไอ้อะไรอ่ะ ตลาดบางประกอบเราไม่รู้จักรู้จักแต่โรงพยาบาลบางประกอบเก้า
อ๋อ ก็ยูเทิร์นกลับมาฝั่งตลาดโรงพยาบาลบางประกอบ
อ่า
แล้วก็ตรง
เนี่ยเดี๋ยวก่อนลงเราจะเห็นโรงพยาบาลบางประกอบเก้าอยู่ขวามือ
ใช่
อ่า
ก็ไปทางนั้นแหละกลับรถทางนั้น
อ่า อ่าโอเค
รถกลับมา
ตรงนั้นเขาเรียกว่าลงป้ายพระรามสอง
ใช่หรือเปล่าทำไมไกล
ฮะ ฮะ ทำไมนะ
ใช่หรือเปล่า
ลงป้ายพระรามสองอ่ะ
ไม่ลงดาวคะนองเหรอ
ฮะ ลงดาวคะนองเหรอ
ไกลไหมเนี่ย ต้องไกลแน่ๆเลยเนี่ย
ยังไม่เห็นโรงพยาบาลบางประกอบเก้าเลยนะ
โอ้ยผิดแล้ว
ฮะ
ลงดาวคะนองหรือเปล่า
โอ้ย นี่โรงพยาบาลบางประกอบเก้าอยู่ข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยขวามือเนี่ย เห็นไหม นั่นเห็นไหมอ่ะ
เออเออเออ
นี่ลงข้างหน้า ใช่ไหมโรงพยาบาลบางกอกเก้าที่พูดให้ฟังอ่ะ
มันก็ใช่อยู่แต่ความจริงหนูคิดว่ามันต้องลงดาวคะนองใช่ไหม
ลงดาวคะนองม้วนไปนู่น
เออช่างลงนี่แหละ
อ่า
หนูก็ไม่เคยรู้หรอก
ไอ้ที่ถามว่าโรงพยาบาลบางกอกเก้าอันเนี้ยแล้วบอกว่าถึงโรงพยาบาลบางกอกเก้าแล้วลงมา ไม่ไปได้ทาง
อ่า อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เออมันทางเดียวกับกลับรถเหมือนกัน
ใช่ แต่หนูอยากรู้ว่าตรงไหนใกล้กว่ากันแค่นั้น
เอออยากรู้ใช่ไหมนี่จำแม่โรงพยาบาลบางกอกเก้าอยู่ขวามือนะ
อ่าฮะ
แต่นี่โชเฟอร์ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนใกล้กว่ากัน ลงมาแล้วกลับรถเลย กลับรถผ่านโรงพยาบาลบางกอกเก้าอีก
อ่า อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ่า จำได้ยัง
ถูกต้องแล้ว
เออ แล้วถามก่อนว่าเราลงผิดหรือลงถูกตอนเนี้ยอ่ะ
เออ
หรือว่าไม่ใช่ลงแบบนี้หรือต้องลงดาวคะนอง เดี๋ยวก็รู้
น่าจะใช่น่าจะใช่
อ่ะถูกใช่ไหมอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ก็ได้
อ่า เดี๋ยวเรากลับรถก่อน
ที่ไหนตรงกลับรถ
ใช่ต้องกลับรถมันมีกลับที่กลับรถอยู่
ไกลมากเลยเนาะ
ไม่รู้จะได้ออกก่อน ไปไกลแถวหน้าบิ๊กซีอ่ะ
ฮะ บิ๊กซีไหน
ไม่มันต้องกลับรถไปฝั่งนู้นไง มันยังมีบิ๊กซีอยู่ซ้ายมือเนี่ยข้างหน้านี่มาก เนี่ย
ที่รู้จักบิ๊กซีบางประกอบไหม
ฮะ
รู้จัก
นี่ข้างหน้าเนี่ยกลับรถข้างหน้าเนี่ย
โอเคกลับไปเลย ว่า200
แล้วปกติกี่บาทอ่ะ
150
ฮะ แสดงว่า150แสดงว่าผิดทางแล้ว
เขาพามาหนูไม่รู้หรอกให้หนูบอกทางหนูไม่รู้แท็กซี่เขาพามาเอง
อ๋อ
บางอย่างว่าอะไรบางคนเขาก็รู้เนาะ เราบอกว่าไปตรงนั้นตรงนั้น
จะต้องบอก ถ้าไม่รู้นะต้องบอกแท็กซี่ว่าไม่รู้จะได้เปิด Google
อ๋อ
จะได้เปิดไอ้นี่ไงแล้วกี้ที่ถามไล่แต่แรกอะ ถามว่าใช่ไหมใช่ไหมเราบอกว่าใช่ใช่ก็เลยโอ้ไม่เปิดละ เข้าใจป่ะ
อืม
นี่กับลูกนี้เห็นไหมเนี่ย ใช่ไหมกับลูกนี้ใช่ไหม วางกับรถใช่ไหมเนี่ยเออใช่
มันก็ใช่อยู่แหละแต่ว่ามันไกล
เออ
เออมันก็ถูกมันก็มาถูกทางแหละ
อ๋อแต่
แต่มันก็
มันจะไม่ใช่ทางนี้
เออแต่มันก็ไกลเกินไป
เออ
แต่ก็ช่างมันเถอะ
อืม ว่าทีหลังต้องบอกว่าไม่ใช่
ก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าพาไปทางไหน
เออเนี่ยก็คุย
แต่รู้แต่ว่ามันลงทาง ดาวคะนอง
เออ
เนี้ย
อ่ะลงดาวคะนองก็ไม่เห็นโรงพยาบาลบางกอกเก้าดิ นี่โรงพยาบาลบางกอกเก้าที่บอกตะกี้เนี่ยว่าอยู่ตรงเนี้ยตะกี้เห็นไหมโรงพยาบาลเห็นไหม
ได้
เออ แล้วนี่ชิดซ้ายไปเรื่อยๆนะ
เออ
ถูกไหม
ชิดซ้ายไปก่อน แล้วมันจะมีตรงนั้นอะ ตรงแยกอะ
เออ
เราก็ข้ามฟากไปฝั่งนั้นแล้วก็ไปโน่นตรงไปเลย
เอ้ย พูดอย่างนี้งงเลยเนี่ย
งงเลยใช่ไหม
ใช่ เธอไปทางนั้นข้ามไปฝั่งนั้นฝั่งนี้เราไม่รู้ว่ามันอะไร เดี๋ยวตอนนี้จำได้ ตอนนี้จำได้ยังถามก่อน
จำ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้จำได้แล้ว
ถ้าจำไม่ได้จะเปิด Google จะเปิด GPS ไป
เปิดเลย
อ่า
น่าจะสบายกว่า